Lisa และลิสามโนบาล คนไทยเพียงหนึ่งเดียวในวง Blackpink เป็นสาวน้อยอายุเพียง ยี่สิบสาม ปีจากจังหวัดบุรีรัมย์อีสานบ้านเฮา ห้า บทเรียนล้ำค่าจาก Lisa Blackpink หนึ่ง กล้าทำตามฝัน Lisa ชอบร้องเพลงตั้งแต่เด็ก และฝันอยากเป็นนักร้องเกิร์ลกรุ๊ปเพราะได้แรงบันดาลใจจาก Big Bang และ ทู เอนนี่วัน Lisa เรียนทั้งร้องทั้งเต้น ลูกทุ่ง ลำไทย ฮิปฮอป ชอบเป็นตัวแทนโรงเรียนไปประกวดตามที่ต่างๆ คุณต้องพร้อมเสมอ เพราะไม่รู้ว่าโอกาสจะมาเมื่อไหร่ ในปี สองพันสิบ ค่ายเพลงดังของเกาหลีอย่าง วาย จี Entertainment มาเปิดออดิชั่นในไทยครั้งแรก Lisa ก็เข้าร่วมประกวด และเป็นคนเดียวที่สามารถเอาชนะใจค่าย วาย จี ได้ จากผู้ร่วมเข้าประกวดมากถึง สี่พัน คน ในเดือนเมษายนปี สองพันสิบเอ็ด ทั้งๆที่เธอพูดเกาหลีไม่ได้เลย แต่เธอตัดสินใจไปเกาหลีคนเดียว เพื่อเป็นนักร้องฝึกหัดในค่าย วาย จี ในขณะที่เธอมีอายุได้เพียงแค่ สิบสี่ ปี สอง ความขยันเจ๋งกว่าพรสวรรค์ วาย จี Entertainment เป็นค่ายเพลงดังระดับท็อป สาม ของเกาหลี ผลิตศิลปินดังกลายเป็นไอดอลมากมาย เช่น ไซ กังนัมสไตล์ และ Big Bang ทำให้ใครๆก็อยากมาอยู่ค่ายนี้ ค่าย วาย จี มีระบบปั้นนักร้องที่โหดและหินมาก ยังกับค่ายทหารหน่วยรบพิเศษเลย Lisa ตั้งใจซ้อมหนักมาก จนทำให้เธอได้รับการประเมินในระดับท็อปทุกครั้ง กลายเป็นแบบอย่างให้กับเด็กฝึกด้วยกันเลยทีเดียว สาม อย่ายอมแพ้ Lisa เป็นต่างชาติคนเดียวที่พูดเกาหลีไม่ได้เลยของเด็กฝึกในค่าย วาย จี สามเดือนแรกเธอโทรไปร้องไห้คุณแม่แทบทุกวัน
มันลำบาก แล้วเราเห็นพ่อของแม่เงี้ย
เพราะอายุยังน้อยแถมไปอยู่ต่างบ้านต่างเมืองคนเดียวพูดเกาหลีก็ไม่ได้แถมฝึกหนักและลำบากมากถ้าคุณเป็น
เราก็ ลงไปร้องไห้กับแม่ ทุกวันเลยตอนนั้นตลอดสามเดือนทุก
Lisa คุณจะไหวไหม แต่เธอก็ยังสู้ต่อในปี สองพันสิบสาม หลังจากที่ฝึกหนักมา สอง ปี วาย จี ได้ออกข่าวว่าจะเปิดตัววงเกิร์ลกรุ๊ปใหม่ โดยปล่อยคลิปของ Lisa เป็นครั้งแรกชื่อ Who's That Girl โดยไม่บอกว่าเป็นใคร สร้างความฮือฮาผู้คนสนใจมากว่าเธอคือใคร ทำไมเต้นเก่งจัง แฟนๆว่าตื่นเต้นแล้ว พี่ว่า Lisa คงตื่นเต้นยิ่งกว่า ที่จะได้เปิดตัวสักที หลังจากฝึกซ้อมอย่างหนักมานานกว่า สอง ปี แล้วฝันก็สลาย เพราะอยู่ๆข่าวคราวทุกอย่างของ Lisa ก็เงียบหายไปเลย วาย จี เปลี่ยนแผนพักโครงการเกิร์ลกรุ๊ปไปก่อน แล้วทำบอยกรุ๊ปแทน oh my god ถ้าคุณเป็น Lisa คุณจะรู้สึกยังไง Lisa เหมือนฝันสลาย สิ่งที่ซ้อมหนักมาทุกวันเป็นปีๆ ไม่เป็นอย่างที่คิด กี่ครั้งที่เธอต้องเจอความผิดหวังท้อแท้จนแทบถอดใจ ทนมาถึงจุดนี้ได้เพราะเชื่อมั่นในสิ่งที่ฝัน แล้วมุ่งมั่นสู้ต่อ ซ้อม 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 แล้วก็ซ้อม ร้องให้ดีกว่าเดิม เต้นให้หนักกว่าเดิม ถ้าเป็นคุณ คุณจะรอได้นานแค่ไหนครับ ในที่สุด เวลาที่ Lisa คอยมันนานกว่า ห้า ปีก็มาถึง วันที่ แปด สิงหาปี สองพันสิบหก ได้มีการเปิดตัววง Blackpink อย่างเป็นทางการด้วยซิงเกิล Square One แล้วกลายเป็นท็อปฮิตของเกาหลีได้ภายใน สิบสี่ วัน และตามมาด้วยเพลงฮิตอีกมากมาย จน Blackpink กลายเป็นวงที่ดังระดับโลกจนถึงทุกวันนี้ Lisa